สวัสดีแมงปอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
อืม
ไม่ได้คุยกันเลยเนาะ
ก็ ค่ะ
เป็นไงตั้งแต่เจอพี่ไปในครั้งนั้นเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเนาะพี่ได้คุยกับทางฝั่งของพู่กันแมงปอสบายดีนะ
ค่ะ สบายสบายดีค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะโอเคพี่ถามนิดเดียว ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนะมีคนเนี่ยที่กำลังจะสร้างบ้านให้เราคือแม่ตั๊กนะครับก็จะสร้างบ้านให้ทางฝั่งของแมงปอกับทางพู่กัน วันนี้เรายังมีความคิดอะไรยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็คือหนูจะไม่ไม่รับไม่รับบ้านที่แม่เขาจะสร้างให้ค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูหนูสงสารผู้เสียหายแล้วก็ สงสารตัวแม่เขาเองด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังลำบากมากหนูก็เลย อยากจะตัดภาระของเขาตรงนี้ออกไปแล้วหนูเองก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วกับพู่กัน แล้วหนูกับพู่กันก็ช่วยกันค่อยๆเก็บค่อยๆสร้างเองได้ค่ะ
อืมนะฮะก็คือยืนยันว่าไม่เอานะไอ้บ้านที่ปลูกให้เจ็ดแปดแสนไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
ก็คือให้ทางคุณตั๊กอ่ะเขาเอาไปช่วยตัวเองก่อนตอนนี้ถูกไหม เอาไปจ่ายผู้เสียหายก่อนไม่ต้องมาปลูกให้เรา
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคพี่พี่ถามนิดนึงวันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมไอ้เรื่องทองห้าหกพันบาทแล้วขายสามร้อยแปดสิบแปดมันคืออะไร
ใช่ค่ะ อยู่ค่ะ
อันไหนบอกสิลูกมันคืออะไรวันนั้น
เหมือนเป็นโปรโมชั่นทางร้านเขาพูดว่าเป็นโปรโมชั่นลด ลดราคาค่ะ
อืม เป็นโปรโมชั่นลดราคาใช่ไหมตอนนั้นเป็นอะไรจำได้มันเป็นเขาขายอะไรอ่ะ
แล้วเขาก็เหมือน ใช่ใช่ค่ะ จี้ จี้ทองพร้อมสร้อยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จำได้ประมาณนี้
อ่า
หนูได้มาสักเส้นหนึ่งไหม หนูได้ไหม
ได้ มีได้มาวันที่เขาให้คล้องให้พู่กันคล้องให้หนู
ไม่ไม่คือสินค้าไอ้สามร้อยแปดสิบแปดหนูได้มาสักเส้นหนึ่งไหม
มีอยู่ค่ะ
มีไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอ้อยากได้จังเลยอ่ะ
อืม
อยากดู
อยากเห็นว่าเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
เอออยากเห็นใครมีช่วยส่งมาให้คุณกรรชัยกำเนิดพลอยนิดนึงนะสักเส้นหนึ่งอยากเห็นจริงๆ
<laughs> แมง
ไอ้ห้าหกพันแล้วเหลือสามแปดแปด
อ่า แมงแมงปอแล้ววันนั้นน่ะเขาบอกให้พูดอย่างนี้หรือว่ายังไง
ค่ะ
เขาบอกว่ายังไง
เขาเขาบอกว่าให้พูดว่าก็คือจะมี จะมีเขาเรียกว่า โพยแปะไว้ว่าว่าราคาจากเดิมเท่าไหร่แล้วก็วันนี้เท่าไหร่ค่ะ
อืม อืมแล้วก็พูดตามที่เขาบอก
แมงปอช่วยเล่านิดนึงว่า
ค่ะ
การไปขายทองเนี่ย ใครรับงานให้แล้วหนูรู้หรือเปล่าว่าต้องไปขายทองรู้โปรโมชั่นรู้อะไรบ้างไหมที่ก่อนจะไปถึง
ค่ะ ก็คือ มี
พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจถ้าเป็นความจริงนะอ่ะ
ทุกคนก็น่าจะรู้ ค่ะ ก็คือทางพี่ฝันเขาติดต่อให้ให้ให้ติดต่อแม่ตักว่าจะให้ขอให้หนูกับผู้การอ่ะไปไปไลฟ์ขายของในในช่องแม่ตักได้ไหมเพราะว่าพี่ฝันเขาก็อยากจะให้หนูทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ไปพอไปก็มันก็จะมีทุกคนที่ดูไลฟ์ก็จะรู้ว่า มีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องไปขายอะไรแล้วในนั้นก็มีทองด้วย
อืม
ค่ะ
อืม โอเคแล้วจะจะกลับไปไลฟ์ขายทองกับเขาอีกไหมล่ะ
ไม่กลับค่ะ
ไม่ไม่ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม อ้าวโอเคพี่ณวัฒน์อยากจะให้น้องพูดอะไรอีกไหม
ครับ ไม่เป็นไรนะก็โอเคนะก็ตามนั้น
อันนี้อยากถามเลยไหม
ตามที่คุยกัน
อันนี้อยากคุยอะไรกับน้องไหม
ไม่ค่ะก็อย่างที่หนูพูดไปเนาะว่ารู้สึกเหมือนหนูไลฟ์ด้วยมั้งแล้วหนูก็แบบเตือนเตือนไปเพราะว่าหนูก็เข้าใจว่าน้องเขาเพิ่งมาอยู่จุดนี้แล้วเขาก็เป็นแบบเด็กเด็กชาวบ้านทั่วไปเขาไม่ได้เคยมาอยู่จุดนี้แล้วก็ในจุดที่เขามีแสงอะทุกคนน่ะจ้องที่จะแย่งแสงไปจากเขาไม่ได้จ้องจะช่วยเหลือเขา
อืม
หนูมองแบบนี้นะคะแต่คนที่อาจจะอยากจะช่วยเหลือหรือว่าเอ็นดูน้องเขาจริงๆหนูว่ามีไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าต้องระมัดระวังอย่างเหมือนกับการจ้างงานเหมือนกันเนี่ยต้องมีคนช่วยสกรีนงานให้อะไรให้ไม่ใช่ว่ารับไปหมดเพราะเดี๋ยวถ้ามันเดือดร้อนมาเราไม่รู้แหละเราก็ไปอยู่ในไลฟ์กับเขาแล้วเราก็ไปพูดอ่ะเพราะว่ามันมีพรบไอ้นี่อยู่นะคะมันมันไม่ใช่แค่ว่าต่อให้เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของคนอื่นแต่ว่าถ้าเราไปพูดอะไรที่มันมีเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างเงี้ยมันก็เข้าข่ายหนูก็เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ตอนนี้ผมวางมาตรการให้น้องเรียบร้อยแล้วก็คือใครจะติดต่องานน้องผมก็บอกแล้วว่าต้องติดต่อใครผมน้องไม่ได้เซ็นสัญญากับผมนะและมีข้อแม้ว่าต้องส่งสินค้ามาให้ดูก่อนว่าเป็นอะไรส่งใบจดแจ้งถ้าเป็นอาหารส่งอย.ส่งทุกอย่างมาให้ดูก่อนเราถึงจะทำงานด้วยอันนี้คือช่วยในระดับหนึ่งแล้วจะได้ไม่ปลอดจะได้ไม่อันตรายให้มันปลอดภัยสักนิดหนึ่ง
อืม ดีมาก อืม
นะครับอ่ะโอเคครับ
นะครับขอบคุณนะแมงปอมีอะไรจะฝากพูดอะไรกับคนไทยที่ก็ดูเราอยู่ไหม อยากจะขอโทษขอโพยอยากจะอะไรยังไงไหมหรือขอบคุณอะไรเชิญได้เลยนะ
ก็ ก็คือหนูขอหนูก็อยากจะขอโทษทุกทุกคนที่เป็นผู้เสียหายในในวันที่หนูไปไปร่วมไลฟ์นะคะเพราะว่าวันนั้นหนูก็ไม่ทราบว่า ต้องมีหนูต้องไปขายสินค้าอะไรบ้างหนูก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
อืม
อืมนะฮะ
โอเค
ดีมาก
เอ่อโอเคครับผมขอบคุณนะขอบคุณนะแมงปอ
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ โอเค
สำหรับ